สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์นิ่มขออนุญาตนะคะ มาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการเขียนรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรนะคะ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีดีนะคะ ก็คือมกอเจ็ดค่ะนะคะ ในการเขียนรายงานผลการดำเนินงานเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นองค์ประกอบต่างๆนะคะ สำหรับองค์ประกอบที่ห้าเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่มีเนื้อหาในการที่จะต้องเขียนรายงานเนี่ยมากที่สุด ก็ว่าได้นะคะ องค์ประกอบที่ห้านั้นจะเป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวกับหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน แล้วก็การประเมินผู้เรียน นะคะ ก็สิ่งที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับการรายงานนะคะ ตัวอย่างข้อมูลที่ควรจะรายงาน แล้วก็ตัวอย่างของหลักฐานที่เราจะใช้อ้างอิงการรายงานนะคะ แม้ว่าหลักสูตรของ ท่านอาจารย์นะคะจะอยู่ หรือเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ตามนะคะ การรายงานนั้นในองค์ประกอบที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ว่าในระดับที่เป็นบัณฑิตศึกษานะคะ ป.โท กับป.เอก ก็จะมีประเด็นที่จะต้องรายงานเนี่ยเพิ่มเติม เกี่ยวกับวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระนั่นเองนะคะ องค์ประกอบที่ห้าเนี่ยจะมีตัวบ่งชี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือกระบวนการ ตัวแรกก็คือหลักสูตรนะคะ ตัวที่สองคือ กระบวนการเรียนการสอน ตัวที่สามก็คือการประเมินผู้เรียน นะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ ผลการดำเนินงานตามตาม ดัชนี ตามตัวบ่งชี้คุณภาพของหลักสูตรนะคะ ทีนี้ ในทั้งสี่ตัวนี้เนี่ย สามตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวบ่งชี้เชิงกระบวนการ ซึ่ง หลายๆท่านก็ได้ขอมานะคะว่าทางสำนักประกันคุณภาพเนี่ยจะมีตัวอย่าง หรือจะมีข้อแนะนำในการเขียนอย่างไรนะคะ วันนี้อาจารย์นิ่มก็ขออนุญาตนะคะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ หัวข้อสำคัญที่ต้องรายงานเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะเหมือนกันทุกระดับการศึกษานะคะ ก็จะมีประเด็นเพิ่มเติมเฉพาะในหลักสูตรที่เป็นป.โท ป.เอกเท่านั้นเองนะคะ ส่วนแนวทางการประเมินเนี่ยเขาก็จะ พิจารณาในเชิงระบบ ก็คือจะมองตั้งแต่ ระบบและกลไกในการดำเนินงาน นะคะ ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้น การบรรลุผลลัพธ์ นะคะในการดำเนินงานหรือการบรรลุเป้าหมายของการดำเนินงานตามที่กำหนด รวมไปถึงการมีแนวปฏิบัติที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นแม้ว่าตัวบ่งชี้ที่จะ พูดต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้กระบวนการก็ตาม แต่ ลักษณะของการรายงานเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของ เอ่อ เชิงระบบเหมือนเดิมนะคะก็คือเริ่มต้นจากระบบกลไกผลการดำเนินงานการบรรลุเป้าหมายหรืออะไรเงี้ยนะคะการปรับปรุงการพัฒนาแล้วก็ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นลักษณะของการเขียนแบบนี้ค่ะอาจารย์นิ่มก็อยากจะมองในภาพรวมนะคะเราอาจจะแยกออกเป็น input process แล้วก็ output นะคะ คำแนะนำสำหรับการรายงานเนี่ยอาจารย์จะต้องทำความเข้าใจนะคะว่าตัวบ่งชี้แต่ละตัวที่อยู่ในองค์ประกอบที่ห้าเนี่ย มีความหมายและมีขอบเขตเนื้อหา อย่างไร นะคะในคู่มือเล่มนี้นะคะเป็นคู่มือมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิต ก็จะมีการให้คำอธิบายเกี่ยวกับตัวบ่งชี้นะคะเนื้อหาของตัวบ่งชี้ต่างๆว่าจะครอบคลุม ในเรื่องอะไรบ้าง นะคะเราก็อธิบายหรือเขียนให้ตรงกับ ขอบเขตนะคะของตัวบ่งชี้ที่กำหนดไว้ในเล่มนี้นะคะ และเช่นเดียวกันในการเขียนรายงานเนี่ยทางสำนักงานประกันคุณภาพเขาก็จะมีเทมเพลตให้ นั้นในเทมเพลตเนี่ยก็จะมีการระบุเลยค่ะนะคะว่าประเด็นที่ควรจะต้องรายงานมีประเด็นอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะว่าในแต่ละประเด็นนั้นข้อมูลที่ควรรายงานนั้นคืออะไร ข้อแนะนำต่อไปในการเขียนรายงานนะคะท่านอาจารย์อาจารย์ก็ต้อง รายงานให้เห็นถึงคุณภาพของการบริหารหลักสูตร นะคะในการบริหารหลักสูตรของเราเนี่ยเราได้ ดำเนินงานอย่างมีคุณภาพอย่างไร นะคะเราก็เขียนรายงานตามสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามที่เราเขียนไว้ในหลักสูตร นะคะในเรื่องของสาระรายวิชาในเรื่องของผลลัพธ์การเรียนรู้ในเรื่องของผลลัพธ์ผู้เรียน นะคะในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตร แผนการเรียน นะคะการวัดผล กลยุทธ์การสอน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเขียนไว้แล้วในเล่มหลักสูตร ในตอนที่เราขอเปิดดำเนินการสอนนะคะ หรือในตอนที่เราปรับปรุงหลักสูตร ทีนี้เวลาเราเขียน ก็เพียงแต่รายงานสิ่งเหล่านี้ว่าเราทำยังไง นะคะเพื่อให้กรรมการเนี่ยได้ อ่านแล้วก็ ติดตาม นะคะเรื่องราวต่างๆที่เราเขียนลงไปเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพว่าการบริหารงานนั้นเป็นระบบระเบียบ นะคะ เน้นในเรื่องของคุณภาพจริงๆอะไรแบบนี้นะคะ ประการสุดท้ายก็คือ การที่ผู้ประเมินเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวัง ก็คือการเขียน อาจารย์ต้องร้อยเรียงการเขียนเนี่ยให้เป็นลำดับ นะคะลำดับยังไงเช่นว่าเริ่มจากระบบกลไกในการดำเนินงาน แล้วก็การดำเนินงาน นะคะการติดตามประเมินผล การทบทวนขั้นตอนนะคะหรือกลไกในการทำงาน แล้วก็ผลลัพธ์นะคะก็เขียนเป็นขั้นตอนก็คือตาม เกณฑ์ที่กรรมการผู้ประเมินเนี่ยเขาก็จะดูตามนี้นั่นเองนะคะว่าเออเรามีระบบกลไกไหมการนำระบบและกลไกสู่การปฏิบัติเนี่ยเราทำยังไงนะคะและเรามีการทบทวนกระบวนการไหมเพื่อให้รู้ว่า สิ่งที่เราทำไปนั้นเนี่ยมันบรรลุเป้าหมายหรือไม่บรรลุ นะคะมีจุดไหนที่เราควรจะต้องปรับปรุงพัฒนาหรือไม่ นะคะและผลลัพธ์เป็นยังไง สุดท้ายถ้าเกิดเราเนี่ยได้รับการยอมรับว่า แนวทางที่เราใช้ในการบริหารหลักสูตรในเรื่องนี้นะคะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดี กรรมการเนี่ยเขาก็จะดูจาก หลักฐานที่เราแสดงลงไป ว่าแนวทางอันนี้เนี่ยได้รับการยอมรับอย่างไร นะมีการนำไปใช้ไหมคืออาจจะมีหน่วยงานอื่นหน่วยงานภายนอกนะคะได้นำมาใช้ได้นำไปใช้นะคะแล้วเขาก็เกิด ความสำเร็จนะคะเช่นเดียวกับเรา นะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้ก็คือเกณฑ์ในการประเมินซึ่งซึ่งอาจารย์นิ่มก็ไม่ไม่ไม่อยากให้พวกเรากังวลนะคะว่าอุ๊ยเราจะได้กี่คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าการเขียนเนี่ยมันจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ออกมาเอง เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ที่ขอมานะคะว่าเอออยากอยากมีตัวอย่างหรืออยากมีอะไรเนี่ยค่ะก็เป็นผลมาจากว่า เวลากรรมการเขาไปอ่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม่ชัด มองไม่เห็นระบบกลไกไม่เห็นขั้นตอนในการทบทวนกระบวนการเป็นแค่บอกเฉยๆว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกรรมการเขาก็ยังมองไม่เห็น ตามขั้นตอนที่เรียกว่าเป็น input process output นั่นเองนะคะ เอาละค่ะเรามาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะคะว่าข้อมูลที่ควรรายงานเนี่ยเป็นอย่างไงอาจารย์นิ่มก็จะแบ่งออกเป็นตัวบ่งชี้นะคะสามตัวบ่งชี้ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือสาระรายวิชา ในสาระรายวิชาเนี่ยประเด็นของการรายงานนะคะท่านอาจารย์ดูตรงตัวอักษรที่เป็นสีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินตรงนี้นะคะว่า เขาจะดูที่การออกแบบหลักสูตรและสาระรายวิชาในหลักสูตรเนี่ยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนหรือตลาดในปัจจุบันอย่างไร ทันต่อการเปลี่ยนแปลงไหมก็คือทันสมัยไหมนะคะมีความร่วมมือกับสถานประกอบการในการจัดทำหลักสูตรหรือไม่ เพราะฉะนั้นตรงข้อความที่เห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะ นั่นก็คือขอบเขตนะคะหรือประเด็นที่อาจารย์ควรจะ report อ่าท่านั้นเรามาดูกันเลยว่าเราควรจะ report หรือรายงานยังไง อันแรกก็คือระบบและกลไก การดำเนินงานในการพัฒนาหรือปรับปรุงหลักสูตร อาจารย์อาจจะแสดงเป็นขั้นตอนหรือเป็น flowchart นะคะเริ่มตั้งแต่ การมีคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรอาจจะเริ่มตั้งแต่คณะกรรมการยกร่าง แล้วมีคณะกรรมการพิจารณาหลักสูตรนะคะแล้วก็มีการเสนอเป็นขั้นตอนตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด จนกระทั่ง สภาอนุมัติแล้วก็ส่ง เรื่องไปที่สปอวแล้วก็ได้รับแจ้งนะคะส่งเรื่องในที่นี้ก็คือเอาหลักสูตรเข้าระบบ เชโคนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รับการ ตอบรับรับทราบจากสปอว เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะคือระบบและกลไกในการคือระบบในการดำเนินงานก็คือขั้นตอนซึ่งอาจารย์จะอธิบายควบคู่ไปกับ flow chart ก็ได้ ส่วนกลไกในการดำเนินงานก็คือคณะกรรมการนะคะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงหลักสูตร ข้อมูลต่อไปก็คือที่ควรจะรายงานนะคะก็คือความสำคัญของหลักสูตร นะคะถ้าอาจารย์กลับไปดูเล่มหลักสูตรของอาจารย์ฉบับปรับปรุงนะคะคือฉบับที่ใช้ เปิดดำเนินการสอนในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหัวข้อนี้อยู่แล้วค่ะว่าความสำคัญของหลักสูตรที่คืออะไร นะคะเราอาจจะย่นย่อลงมาสักนิดนึงเพื่อทำให้รายงานของเราเนี่ยมันกระชับ นะคะหลักสูตรของเรามีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างไงในการพัฒนาบุคลากรของประเทศ เป้าหมายและทิศทางของการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรของเราเนี่ยคืออะไร นะคะและเรามีแผนการปรับปรุงหรือพัฒนาหลักสูตรไหม และวัตถุประสงค์ของหลักสูตรเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะรายงานออกไป นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ควรจะรายงานก็คือในการปรับปรุงหลักสูตรเนี่ย เราได้นำเอาข้อมูลอะไรบ้างนะคะมาประกอบการพิจารณา นะเพื่อที่จะกำหนดประเด็นของการปรับปรุง นะคะเช่นเรามีการวิเคราะห์ความต้องการของตลาด นะหรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อศาสตร์ในสาขาวิชาของเรา และในหลักสูตรเดิมยังไม่มี นะคะ หรือเป็นผลจากการประชุมของคณะกรรมการหลักสูตร อาจจะประชุมร่วมกับผู้ใช้บัณฑิต นะคะประชุมร่วมกับคณะกรรมการภายนอกที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพของหลักสูตรเช่นคณะกรรมการกำกับมาตรฐานหรือที่ปรึกษาภายนอก ของหลักสูตรหรือของคณะของเรา อาจารย์ก็ควรจะบอกสักนิดนึงนะคะรายงานสักนิดนึงว่า ในการปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยเรามี ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยที่ได้มาจากผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยนะคะยังไงบ้างแล้วก็เอามากำหนดเป็นเป้าหมายในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงหลักสูตร ประเด็นสำคัญของการปรับปรุงหลักสูตรอยู่ที่ไหน นะคะอย่างเช่นปรับปรุงโครงสร้างหรือเปล่า หรือปรับปรุงตัว วิชา คำอธิบายรายวิชาหรือมีการเพิ่ม วิชาใหม่ๆเข้ามา อะไรแบบนี้นะคะก็ชี้ให้เห็นได้ว่าเออหลักสูตรเนี่ยมันมีความทันสมัยนะมันมีความความทันต่อเหตุการณ์ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอ่าเราก็จะมีประเด็นว่า หลักสูตรของเราฉบับเนี้ยเราปรับปรุงจากเดิมยังไง นะคะการได้รับอนุมัติและความเห็นชอบจากสภาได้รับเมื่อไหร่ ได้รับทราบจากสปอวเมื่อไหร่ เปิดดำเนินการสอนตั้งแต่ปีไหนเป็นต้นมานะคะเพราะฉะนั้นกรรมการผู้ประเมินก็จะได้รู้เอาถ้าเป็นปีแรกที่เพิ่ง ซึ่งซึ่งไม่ใช่หลักสูตรปรับปรุงนะคะเป็นหลักสูตรใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งเปิดขึ้นมาปีแรกอย่างเงี้ย กรรมการก็จะได้ทราบว่าอ๋อเพิ่งปีแรก ไอ้การดำเนินงานเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตรนะคะเพราะว่าเพิ่งดำเนินงานปีแรกเนี่ยกรรมการเขาก็จะได้ทราบนะคะ และทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นไปตามแผนของการปรับปรุงหลักสูตรหรือไม่ อ่าอันนี้ในประเด็นของการออกแบบหลักสูตรและสาระรายวิชานะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่เราควรจะต้องพูดถึงเนี่ยก็คือ มีการกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิ ที่ครอบคลุมผลลัพธ์ผู้เรียน สามด้านอย่างไร นะคะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และจุดเน้นของหลักสูตรยังไง นะคะเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะรายงานก็คือ แนวทางหรือวิธีการในการกำหนดผลลัพธ์ผู้เรียนเนี่ย หรือผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ย เป็นยังไง นะคะหลักสูตรของเรายังมีมคหนึ่ง หรือเปล่า หรือเราใช้เกณฑ์มาตรฐาน คุณวุฒิ ของชาติ นะคะเรายังไม่มีของสาขาของเราเราก็ใช้ของชาติ อะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็พูดถึง นะคะระบบและกลไกในการกำหนดก็อาจจะบอกว่า หลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีมคหนึ่ง เพราะฉะนั้นการกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ก็จะเป็นไปตามอันนี้และเราก็เพิ่มเติมในส่วนที่มันเป็นอัตลักษณ์ของเราเป็นจุดเด่นของเรา นะคะลงไป นะคะ ผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์อัตลักษณ์และความโดดเด่นของสถาบันอย่างไรอันนี้ก็อยากชี้ให้เห็นเพราะว่ามันก็จะแสดงถึงความเป็นตัวตนหรือความแตกต่างจากหลักสูตรที่อื่นยังไง นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดถ้าเกิดอาจารย์สามารถที่จะแสดงผลลัพธ์การเรียนรู้ ทั้งห้าด้านได้ว่าเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ อาจจะมีการเชื่อมโยงไปถึงผลลัพธ์ผู้เรียนอีกสามด้าน นะคะให้เห็นอย่างชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่า กรรมการก็จะคอยติดตามต่อไปว่าในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การกำหนดผู้เรียนนะการติดตามผลการสอนเนี่ย มุ่งไปสู่ ผลลัพธ์เหล่านี้ ได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการเขียนใน part แรกที่เป็นตัวบ่งชี้ ห้าจุดหนึ่ง ในประเด็นที่สองเนี่ยนะคะเรื่องของการกำหนดผลลัพธ์ผู้เรียนอาจารย์นิ่มถือว่าสำคัญมากๆเลย ประเด็นที่สามก็คือการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย นะคะตามความก้าวหน้าของศาสตร์สาขาวิชาแล้วก็เชื่อมโยง กับการนำไปใช้จริง นะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สามที่เราควรจะเขียนก็คือเมื่อเปิดดำเนินการสอนมาแล้วเนี่ย เรามีระบบและกลไกในการติดตาม การเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะนำไปสู่การปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยยังไง นะเพื่อที่จะให้ผู้เรียนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยเขามั่นใจว่า หลักสูตรอันนี้มันทันสมัยอยู่ นะคะ ดังนั้นข้อมูลนะคะที่ควรจะต้องรายงานก็คือระบบและกลไกในการติดตามและการประเมิน ปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบต่อศาสตร์ในสาขาของเรา กลไกในการปรับให้ทันสมัยอยู่ตลอดระยะเวลาของหลักสูตรเป็นยังไง นะคะสาระสำคัญของการปรับปรุงหลักสูตรนั้นเกิดขึ้นที่ไหนการกำกับติดตามและการประเมินผลเนี่ยเราเน้นที่ประโยชน์ที่ผู้เรียนได้รับและการนำไปใช้ นะคะอันนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะท่านอาจารย์ นะคะในส่วนของการติดตามและการประเมินผลเราก็คงต้องถามผู้เรียนนะคะ นะคะว่าสิ่งที่เราสอนไปหรือเนื้อหาวิชาอะไรเงี้ยมีความทันสมัยไหมคิดว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลเหล่านี้กลับมานะคะ สำหรับตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยสรุปก็คือจะมีหัวข้อหรือมีประเด็นที่จะต้องรายงานที่สำคัญเนี่ยแค่สามประเด็นนี้ นะคะ เอกสารต่างๆที่เราจะใช้ประกอบเนี่ยก็คืออาจจะเป็นรายงานการประชุม ถ้าเกิดเป็นปีที่อาจารย์เพิ่งเพิ่งใช้เป็นปีแรกเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะมี รายงานการประชุมของคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรนะคะประกอบ นะคะหรือใบ ตอบรับจากตอบรับรับทราบจากทางสปอวนะคะหรือมติ อนุมัติของสภามหาวิทยาลัยของเรา นะคะ ตัวเล่มหลักสูตร แล้วก็ผลการประเมินความคิดเห็น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีการปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยไม่ว่าจะปรับเล็กหรือปรับใหญ่เนี่ยเมื่อเราเปิดดำเนินการสอนหลักสูตรอันนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยเพิ่มการประเมินสักนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าสามารถทำได้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าผู้เรียนเนี่ยเขาเขาคิดเห็นยังไงกับเนื้อหาที่ทันสมัยอย่างนี้นะคะแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเขาไหม เอาไปใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ก็ตัวบ่งชี้ ห้าจุดหนึ่ง ก็คงประมาณนี้ค่ะนะคะท่านอาจารย์นะคะ ก็ก็หวังว่าจะจะพอเห็นแนวทางนะคะในการเขียนค่ะ สวัสดีค่ะ